บทที่ 494 เขาสติไม่ดีหรือ ลาย เอาละทีนี้เจ้ารู้แล้วหรือยังว่าข้าคือใคร หลินเทียนอวี่ถามขึ้นอย่างภาคภูมิ เขาหวังให้ติงห้าวอและคนอื่นๆต้องตกใจจนยอมแพ้ไป ทว่า เสี่ยวฝานเอาชนะเขาแทนข้าหน่อยเถอะอาจารย์ซีเหมินต้องการสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบเพื่อจะได้ฟื้นฟูได้เต็มที่ ติงห้าวอโบกมือนิ่งๆก่อนจะหันหลังกลับเข้าไปในห้อง เขามีหลายอย่างที่ต้องทำและไม่มีเวลามาใส่ใจพวกยอดฝีมือจากต่างหัวเมืองที่ทำอะไรซีซัวแบบนี้เพียงเพื่อต้องการแสดงว่าตัวเองเหนือกว่าเท่านั้น จางฝานพยักหน้าและเดินตรงเข้าไปหาหลินเทียนอวี่ทีละก้าว ใบหน้าที่ปรากฏรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิพลันกลายเป็นใบหน้าที่โกรธเคืองในที่สุด หนึ่งก้านธูปต่อมา ที่บนเรือร้างนอกฐานทัพ ไอ้สวะหนิงหูเซี่ยวกล้าดียังไงมาหลอกใช้ข้า หลินเทียนอวี่หน้าบวมตุ๋ยและยังมีเลือดกำเดาไหลออกมาไม่หยุด ชุดสีฟ้าและขาวของเขาในตอนนี้ดูเหมือนเสื้อผ้าที่มอมแมมของขอทานไปเสียแล้ว เขาหนีออกมาจากเมืองอย่างสิ้นหวังพร้อมกับอาการบาดเจ็บก่อนที่จะคำรามถึงหนิงหูเซี่ยวอยู่ในตอนนี้ ตูม เขาก้าวขึ้นไปบนเรือร้างและทำลายพื้นไม้ที่ถูกลงจารึกไว้เพื่อแสดงความโกรธออกมาให้อีกฝ่ายรับรู้ เขาไม่คิดเลยว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับเด็กหนุ่มผิวเข้มคนนั้น ช่างน่าอายยิ่งนัก เขายังไม่สามารถสลัดจิตวิญญาณโมโหโกรธาอันชั่วร้ายในใจได้ แต่หลินเทียนอวี่ก็ไม่กล้าพอที่จะกลับไปที่เมืองเพื่อสู้อีกครั้ง เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าเด็กหนุ่มผิวเข้มที่ไม่รู้ว่าเป็นใครคนนั้นจะมีพลังที่น่ากลัวถึงขนาดนี้ ดูเหมือนว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะฝึกทักษะที่ประหลาดมากเสียด้วย ขณะที่ต่อสู้นั้นอีกฝ่ายดูจะกล้าหาญทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดพลังประหลาดก็ปะทุขึ้นจากร่างของเขาราวกับเสียงคำรามของคนนับพัน เลือดในร่างนั้นเดือดพล่านจนทำให้หลินเทียนอวี่รู้สึกว่ากำลังเผชิญหน้ากับภูเขาที่ลุกโชนไปด้วยเปลวไฟอันโชติช่วงและอสูรร้ายจากนรก ไอ้เวรหนิงหูเซี่ยวจงใจหลอกใช้เขาชัดๆหนิงหูเซี่ยวนั้นไม่ได้บอกกับหลินเทียนอวี่ว่าจารึกโบราณในฐานทัพโบราณสามารถกดพลังปราณของจอมยุทธทั้งหลายได้ เขาไม่ได้บอกถึงเด็กหนุ่มสองคนที่มีพลังเทียบได้กับปีศาจที่ดุร้ายที่สุด หนิงหูเซี่ยวบอกเพียงว่าพวกนั้นเป็นแค่คนบ้านนอกสองคนที่มีพลังอ่อนแอ หนิงหูเซี่ยวตั้งใจจะยืมมือคนอื่นเพื่อสังหารติงห้าวอ หลังจากคิดทบทวนแล้วเขาก็พบว่าตนเองนั้นได้พบกับหนิงหูเซี่ยวโดยบังเอิญในเช้าวันหนึ่ง มือกระบี่คนนี้จงใจใช้คำพูดหว่านล้อมเขาเพื่อให้ยั่วยุให้ไปโจมตีสองคนนั้น ไอ้ชั่วคนนี้ส่งเขาไปตายชัดๆ หนิงหูเซี่ยวเองต้องเคยพ่ายแพ้ให้กับทั้งสองคนนั้นมาแล้วเป็นแน่ และต้องรู้ดีว่าตัวเองไม่มีทางเอาชนะพวกนั้นได้ ดังนั้นจึงคิดยืมมือหลินเทียนอวี่เพื่อสังหารคนอื่น แต่ไม่รู้เลยว่าในความเป็นจริงจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลินเทียนอวี่ไม่ใช่คนโง่ ในไม่ช้าเขาก็รู้ถึงเจตนาของหนิงหูเซี่ยว หากเขาถูกสองคนนั้นฆ่าศิษย์พี่ทั้งหลายจะต้องมาแก้แค้นให้กับเขาแน่ ไอ้สวะนั่นต้องการยืมมือเขาเพื่อฆ่าคนอื่นชัดๆ โชคดีที่ในจังหวะชี้เป็นชี้ตายเสียงของเด็กหนุ่มดังขึ้นจากในห้องและหยุดเด็กหนุ่มผิวเข้มไว้ได้ทันท่วงที ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่มีชีวิตรอดมาจากเมืองโบราณเล็กๆนั่นแน่ศิษย์พี่ของเขาพูดถูก ยอดฝีมือที่แข็งแกร่งนั้นมีอยู่ทั่วและมากมายราวกับก้อนเมฆ หากใครโอหังมากไปก็จะเป็นการไปกระตุกหนวดเสือ และในวันนี้เขาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ถึงแม้ว่าหลินเทียนอวี่จะไม่เต็มใจยอมรับในความล้มเหลว แต่หลังจากวิเคราะห์ถึงสาเหตุสำคัญของเรื่องนี้แล้ว เขาก็ยิ่งเกลียดหนิงหูเซี่ยวมากยิ่งขึ้นไปอีก การพ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้นั้นยุติธรรมทีเดียว อย่างไรแล้วทุกอย่างก็ดูตรงไปตรงมาและโปร่งใส คู่ต่อสู้ของเขาไม่ได้เล่นแง่อะไรเลยแม้แต่น้อย กลับเป็นหนิงหูเซี่ยวต่างหากที่ตลบหลังเขามาตลอดอหนิงหูเซี่ยวควรได้เจอกับศิษย์พี่ชายของข้า ข้าต้องรีบกลับไปและเตือนศิษย์พี่ทั้งหลายไม่ให้โดนเจ้านั่นหลอกไปหาไอ้สองคนนั้น หลินเทียนอวี่หันหลังและก้าวออกไป แต่ก็พลันนึกบางอย่างขึ้นได้เขาหยุดและหยิบเอาเสื้อผ้าชุดใหม่ออกมาจากแหวนเก็บของและจัดแจงเปลี่ยนเสีย จากนั้นจึงหยิบกระจกสำริดที่เป็นอาวุธอาคมออกมา หลินเทียนอวี่ค่อยๆแต่งตัวและจัดผมให้ดูดีเหมือนเดิมอีกครั้งก่อนจะจากไปจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว คิดดูสิข้ารูปหล่อถึงเพียงนี้และเป็นที่รู้จักในนาม1 ใน 10หนุ่มหล่อของหัวเมืองมรกต จอมยุทธสาวจำนวนนับไม่ถ้วนต่างก็ชื่นชอบข้า วันนี้ข้าโดนโจมตีจนสาหัส เรื่องนี้จะให้คนอื่นรู้ไม่ได้เป็นอันขาด เวนเอ๋ย น่าอายอะไรอย่างนี้ ศิษย์พี่ติงทำไมท่านไม่ฆ่าเขาเสียล่ะ จางฝานถามด้วยความฉงน ในการต่อสู้เขาเป็นฝ่ายได้เปรียบและสามารถสังหารเจ้าหน้าหล่อผู้เย่อหยิ่งจากสำนักเมฆาครามได้อย่างแน่นอน แต่ในท้ายที่สุด ติงห้าวอกลับหยุดเข้าไว้เสียอย่างนั้น จากที่อ้ายชิงบอกแล้วความสัมพันธ์ระหว่างสำนักเมฆาครามกับสำนักกระบี่ผ่าสวรรค์นั้นไม่ได้ใกล้ชิดกันมากนัก ดังนั้นพวกนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับอาจารย์ซีเหมินหรอก เจ้านั่นควรดูหน้าดูหลังให้ดีกว่านี้ ข้าคิดว่าหลินเทียนอวี่คงถูกหนิงหูเซี่ยวหลอกให้มาที่นี่แน่ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมืองโบราณนี้จะกดพลังปราณไว้ ถ้าเขาโดนฆ่าข้าเองก็จะกลายเป็นศัตรูของสำนักเมฆาครามไปด้วยข้าจะมีศัตรูที่แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น และแผนของหนิงหูเซี่ยวก็จะสำเร็จอย่างที่เขาต้องการ ดังนั้นแค่สั่งสอนสักหน่อยและปล่อยให้กลับไปก็พอแล้วละ ติงห้าวอคิดอย่างรอบคอบทีเดียว จางฝานพยักหน้าเข้าใจ เตรียมตัวเถอะเราจะออกจากฐานทัพพรุ่งนี้เราอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วพวกเราต้องหาสมุนไพรเพื่อรักษาอาจารย์ซีเหมินและหนิงหูเซี่ยวจะต้องรอเราอยู่แน่ดังนั้นพอออกไปเดี๋ยวเราจะได้สู้กัน ติงห้าวอพูด จางฝานพยักหน้าเงียบๆและยืนอยู่ที่ประตูห้อง ติงอ่าวกลับไปในห้องอีกครั้งเขาหยิบเอาหัวใจของปีศาจและกระดูกที่เก็บมาอีกเล็กน้อยรวมถึงวัสดุที่ทำจากโลหะและของจิปาถะออกมาจากแหวนเก็บของเด็กหนุ่มตั้งใจจะขุดหลุมพรางขนาดใหญ่และทำให้หนิงหูเซี่ยวต้องกระโดดลงไปในนั้นเพื่อเป็นการกำจัดหายนะนี้เสียส่วนคนจากสำนักเมคาครามนั้น เขาเชื่อว่าหลินเทียนอวี่จะกลับมาเรื่องทุกอย่างจะถูกเปิดเผยด้วยตัวของมันเองซึ่งในที่สุดแล้วทั้งสองฝ่ายก็จะไม่ต้องกลายเป็นศัตรูซึ่งกันและกันเองแน่อยู่แล้ว บทที่ 495 ความสามารถรอบด้าน ติงห้าวอออกไปข้างนอกในเย็นวันนั้น เขาได้เรือบินโบราณขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยรอยกระดำกระด่างกลับมาด้วยขนาดของมันยาวเพียง 1-2 จ้างงอเท่านั้น ขณะที่สายตาของอ้ายชิงและอีกหลายคนมองมาด้วยความฉงนติงห้าวอก็พาเรือนั้นเข้าไปในห้องก่อนจะเกิดเสียงเคร้งคอร้างดังขึ้นตามมาไม่มีใครรู้ว่าเด็กหนุ่มกำลังทำอะไรกับมันกันแน่ นายท่านจางนายท่านติงกำลังอ้ายชิงพยายามถามกับจางฝาน ตอนนี้เขารู้ชื่อของติงห้าวอแล้วและติงห้าวอก็รู้สึกรำคาญเหลือเกินที่อ้ายชิงคอยเรียกเขาว่านายท่านอยู่บ่อยๆซึ่งอ้ายชิงในตอนนี้เรียกติงห้าวอว่านายท่านติงและเรียกจางฝานว่านายท่านจางด้วยเช่นเดียวกัน จางฝานส่ายหน้าข้าไม่เคยเดาถูกเลยว่าศิษย์พี่ติงจะทำอะไรแต่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากแค่ไหนสำหรับเขามันก็กลายเป็นเรื่องง่ายดายไปทั้งนั้น อ้ายชิงยิ้มและขยับเข้ามาใกล้ขึ้นก่อนจะถามอีกครั้งนายท่านจางเราอยู่ด้วยกันมาหลายวันแล้วข้ายังไม่รู้เลยว่าท่านกับนายท่านติงมาจากหัวเมืองและสำนักไหนท่านสองคนเก่งกาจถึงเพียงนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ใช่ไหม จางฝานมองหน้าผู้ถามแต่ไม่ได้ให้คำตอบเขาเหยียดมือออกไปและลูบใบมีดเหล็กกล้าของดาบสีทมิฬ อ้ายชิงดูเหมือนจะชะงักไปและยิ้มออกมาดูข้าสิ ข้าไม่รู้มารยาทการพูดเอาเสียเลยเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่ข้าควรถามข้านี่ชอบยุ่งไม่เข้าเรื่องอยู่เรื่อยอย่าสนใจสิ่งที่ข้าพูดเลยนะนายท่านจาง ข้ารู้แค่ว่าเจ้าไม่ควรพยายามไปอยากรู้อะไรเกี่ยวกับศิษย์พี่ติงนอกเหนือจากที่เขาบอกเจ้าคิดว่าข้าเป็นไอ้งั่งที่จะใจดีกับเจ้าสินะถึงได้กล้าถามเรื่องแบบนี้กับข้ามือของจางฝานยังคงลูบไปบนดาบเล่มยาวราวกับว่าเขากำลังสัมผัสกับผิวที่นวลเนียนของหญิงสาวอย่างไรอย่างนั้นเด็กหนุ่มนักล่าเงยหน้าขึ้นอีกครั้งและพูดต่อไปเจ้าไม่รู้จักแม่นางที่หลับไหลอยู่ในห้องและไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้นั่นใช่หรือไม่ถ้าไม่ใช่เพราะเห็นแก่ศิษย์พี่ติง ข้าคงกำจัดเจ้าไปนานแล้ว ไอ้ชิงรู้สึกได้เพียงว่าคำพูดของจางฝานนั้นเต็มไปด้วยเจตนาสังหาร เขาตกใจและรีบผละออกไปทันทีทั้งที่ยังยิ้มอยู่อย่างนั้น ในวันนั้นภาพที่จางฝานอัดหลินเทียนอวี่1ใน12อัจฉริยะแห่งหัวเมืองมรกตจากสำนักเมคาครามด้วยดาบเล่มยักษ์นั้นยังคงฝังแน่นอยู่ในใจเขา ไอ้ชิงมองว่าจางฝานเป็นคนที่อันตรายอย่างถึงที่สุด เขากล้าดูถูกและรังเกียจผู้คนตั้งแต่แรกพบได้อย่างไรกัน จางฝานเริ่มฝึกวิทยายุทธของเขาต่อไป การฝึกพลังปราณของจางฝานเป็นวิธีที่แปลกประหลาด ในร่างนั้นไม่มีพลังปราณที่ไหลเวียนไปมาแต่อย่างใด ทว่าทั้งผิวหนังและกระดูกของเด็กหนุ่มต่างส่งเสียงคำรามราวกับฟ้าถล่ม ลมหวนของฤดูใบไม้ร่วงพากันสะท้านและเกิดเป็นคลื่นขึ้นราวกับน้ำในสระ พวกมันพัดเข้าไปหาร่างของจางฝานก่อนจะส่งเสียงคำรามโหยหวนขึ้น ดาบสีทมิฬเล่มยักษ์ยาวเกือบจ้างงอนั้นสั่นเล็กน้อยราวกับว่ามันกำลังจะรวมพลังเข้ากับร่างของเด็กหนุ่มผิวเข้มอย่างไรอย่างนั้น ไอ้ชิงและคนอื่นๆได้แต่มองดูอยู่ไกลออกไปพวกเขาต่างหวาดกลัวทั้งติงห้าวอและจางฝาน จนกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเด็กหนุ่มทั้งสองมีที่มาที่ไปอย่างไรและทำไมพวกเขาถึงมีพลังกายอย่างปีศาจเช่นนี้ เมื่อพูดถึงปีศาจแล้ว ทุกคนก็ต้องสะอึกกับภาพของแมวขาวที่แววเข้ามาในหัวทันที แสงสีขาวพลันสว่างวาบขึ้นตรงหน้าพวกเขา แมวขาวตัวอวบอ้วนปรากฏกายขึ้นที่ตรงนั้น มันจับอสูรร้ายร่างยักษ์มาได้ตัวหนึ่งจากข้างนอกนั้นและโยนเจ้าอสูรลงจนพื้นสะเทือนก่อนจะพูดขึ้น นี่พวกแกตรงนั้นไม่มีอะไรทำหรือไง มาช่วยข้านี่ช่วยลอกหนังแล้วเอามันไปย่างให้ข้าหน่อย เสร็จแล้วก็เอาไปให้ข้าที่ห้องด้วย อ้ออย่าใส่เกลือเยอะเกินไปละช่วงนี้ข้าร้อนในนะนายท่านเหมียวต้องกินอาหารอ่อนๆหน่อย ปรมาจารย์ทั้งหลายแม้แต่ขั้นราชันยุทธต่างพากันหัวเราะขณะพากันทำสิ่งที่เจ้าแมวอ้วนสั่ง ไม่กี่วันมานี้พวกเขาได้รู้จักกับแมวตัวนี้ที่บังคับให้ทำนั่นทำนี่ราวกับว่ามันเป็นลูกของติงห้าวออย่างไรอย่างนั้น เจ้าแมวอ้วนเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในใจของติงห้าวอ หลายๆครั้งเขายังให้อาหารเจ้าแมวด้วยผลึกแก้วที่ใครๆต่างก็มองว่าเป็นสมบัติล้ำค่าทุกคนที่ได้เห็นต่างก็พากันอิจฉาและเกลียดเจ้าแมวเหลือเกินดังนั้นเพื่อทำให้มันพอใจ พวกเขาจึงต้องทำงานอย่างหนักแบบนี้ โดยเฉพาะไอ้ชิงที่ยังไม่ได้รับคำชมแต่อย่างใดที่ดูเหมือนจะขยันขันแข็งกว่าคนอื่นๆ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ติงห้าวอออกไปอีกครั้งเมื่อเวลาใกล้ค่ำ คราวนี้เขาลากเอาเรือขนาดยาวกว่า10จ้างงอมาจากข้างนอกนั้นด้วย เด็กหนุ่มวางมันลงท่ามกลางสายตาฉงนของหลายๆคนอีกครั้งก่อนที่เสียงดังเคร้งคอร้างจากการถอดและประกอบเรือนั้นจะดังขึ้น ไอ้ชิงและคนอื่นๆตะลึงเช่นเดียวกับครั้งก่อน ไม่มีใครคาดคิดว่านอกจากติงห้าวจะมีกำลังวังชาที่น่ากลัวแล้ว เขายังเชี่ยวชาญในการจารึกอีกด้วย ติงห้าวอส่งรอยมือลึกลับออกไปจำนวนหนึ่ง เปลวไฟสีเงินและสีทองถูกประทับลงบนลำเรือเก่าแก่นั้น ชิ้นส่วนต่างๆถูกประกอบเข้าไปทีละชิ้นจารึกเหาะเหินที่สว่างวาบขึ้นนั้นดูเหมือนภาพวาดอันประณีตที่ถูกประดับไว้ ทั้งลำเรือนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วและเห็นได้อย่างชัดเจน จากเดิมที่มันเคยมีรอยด่างตามกาลเวลาและเต็มไปด้วยเถาวัลย์ ตอนนี้เรือนั้นได้กลายเป็นอาวุธร้ายแรงที่ส่องประกายสีเงินออกมาจากพื้นผิวโลหะไปแล้ว เรือโบราณในตอนนี้กลายเป็นเรือลำใหม่ที่ดูสวยงามยิ่งนัก ติงห้าวอทำต่อไปโดยไม่หยุดพัก เรือเหาะถูกแปรสภาพต่อไปเรื่อยๆและจารึกมากมายได้ถูกสลักลงไปทั้งด้านในและด้านนอก ทั้งด้วยอักษรจีนและจารึกโบราณต่างๆเด็กหนุ่มส่งพลังลักษณะเป็นเส้นมากมายเข้าไปในลำเรือไม้เพื่อชุบชีวิตให้มันเป็นโลหะ รอยประทับของแต่ละจารึกนั้นคงทนถาวรและวัสดุของเรือก็ได้ถูกขัดเกลาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในส่วนสำคัญบางส่วนของเรือติงห้าวอยังได้ถอดชิ้นส่วนที่ผุพังออกไปและแทนที่มันด้วยกระดูกที่แข็งแรงจากปีศาจวานรและปีศาจปูครึ่งคนทั้งสี่ตัวซึ่งเทียบได้กับวัสดุอาคมเลยทีเดียว เขาขัดเกลามันซ้ำๆอยู่อย่างนั้นและแทบจะใช้วิธีการสร้างอาวุธทุกวิธีที่ได้เรียนรู้จากเทพโบราณในร่าง ติงห้าวอวุ่นวายกับเรือนั้นทั้งคืน เช้าวันต่อมาเรือร้างที่ยาวถึงกว่า10จ้างงอได้กลายเป็นเรือเหาะลำใหม่เอี่ยมที่มีขนาดยาว6จ้างงอและกว้าง2จ้างงอ โฉมใหม่ที่ดูคล่องตัวนั้นสวยงามเหนือคำบรรยาย ท่อโลหะสีเงินเงินที่ดูคล้ายกับฉลามนั้นทำให้ผู้ที่ได้พบเห็นต้องตะลึงแม้ว่ามันจะลอยอยู่นิ่งๆก็ตามเรือที่สูงถึง4จ้างงอนั้นมีห้องคนขับและห้องเงียบๆอีกหนึ่งห้องอยู่ใต้ดาดฟ้าเรือ ภายใต้แสงอาทิตย์ยามเช้าบรรดาจารึกบนผิวเรือต่างเปล่งประกายให้เห็นจางๆขณะที่ลวดลายที่คล้ายกลีบดอกไม้นั้นส่องแสงทำให้ยิ่งดูวิจิตรยิ่งนัก ไอ้ชิงและทุกคนมองติงห้าวอด้วยสายตาชื่นชมและเกรงกลัวในตัวเด็กหนุ่ม ความชื่นชมที่เกิดขึ้นนั้นเกิดมาจากใจของพวกเขาอย่างแท้จริง ไม่ว่าลึกๆแล้วทุกคนจะคิดกับติงห้าวออย่างไร แต่ก็ต้องยอมรับว่าเด็กหนุ่มรูปงามคนนี้มีพลังที่เหนือจินตนาการจริงๆเขาไม่เพียงแค่แข็งแกร่งแต่ติงห้าวอยังมีความสามารถรอบด้านอีกด้วย หลังจากพักผ่อนเล็กน้อยติงห้าวอก็กลับเข้าไปในเรือและยุ่งอยู่ที่ด้านในนั้นอีกครู่ใหญ่ จนเวลาผ่านไปหนึ่งก้านธูปเด็กหนุ่มก็ปรบมือและโบกมือให้กับเถียนเหนิงและคนอื่นๆด้วยความพอใจ ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมเราจะออกเดินทางกันแล้ว หลังจากคิดทบทวนแล้วติงห้าวอก็ตัดสินใจเก็บคนพวกนี้เอาก่อนเพื่อเป็นแรงในการช่วยทำงานต่างๆ เมื่อลงมาบนพื้นและกลับเข้าไปในโถงหลักแล้ว ติงห้าวอก็กลับออกมาอีกครั้งพร้อมกับร่างของซีเหมินชียวนซี่ในอ้อมแขนของเขา เด็กหนุ่มเขาไปในเรือเพื่อจัดแจง ขณะที่อ้ายชิงและทุกคนเตรียมตัวกันพร้อมแล้ว เจ้ามีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องกำลังขับเคลื่อนของเรือเหาะ ติงห้าวอเรียกชื่ออ้ายชิงและพาเขาเข้าไปในห้องใต้ท้องเรือ เด็กหนุ่มชี้ไปที่ม้าหินลักษณะคล้ายแท่นเล็กๆและพูดต่อ พยายามส่งพลังปราณเข้าไปในแนวจารึกนี้และเจ้าจะสามารถขับเคลื่อนเรือทั้งลำนี้ได้ ด้วยพลังปราณขั้นราชันของเจ้า ต่อให้ไม่ต้องพักก็ยังควบคุมเรือได้ทั้งวันทั้งคืนโดยไม่มีปัญหา อ้ายชิงเห็นด้วยอย่างเต็มใจเพราะเขารู้ดีว่าตัวเองไม่มีทางเลือก เด็กหนุ่มสัมผัสได้ถึงพลังอันแกร่งกล้าของจารึกบนกำแพงทั้งสี่ด้านของห้อง ซึ่งห้องที่เขาอยู่นั้นแทบจะเป็นอาวุธลับเลยก็ว่าได้ เขาถูกขังไว้ในห้องนี้และกลายเป็นแหล่งพลังงานในร่างของมนุษย์ ไอ้ชิงจะต้องส่งพลังให้กับเรือลำนี้ตลอดเวลา แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเขายังมีค่าต่อติงห้าวออยู่ อย่างน้อยตอนนี้ไอ้ชิงก็ไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต หากเขาต้องการให้ติงห้าวอไว้ใจก็พูดอะไรไปมากกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์แต่อย่างใด เขาต้องพึ่งพาการกระทำของตัวเองเป็นหลักเท่านั้น ภายใต้การแนะนำของติงห้าวออ้ายชิงจึงค่อยๆเชี่ยวชาญในทักษะการขับเคลื่อนแท่นนั้นด้วยจารึกได้ในไม่ช้า เด็กหนุ่มนั่งอยู่ที่แท่นนั้นอย่างมีสติและอัดฉีดพลังให้กับเรือตลอดเวลา รอบห้องนั้นเต็มไปด้วยลายเส้นสีทองที่ดูงดงามราวกับเถาวัลย์และใบไม้ในธรรมชาติ ทำไมกัน นี่มันอะไรกัน ไอ้ชิงพลันรู้สึกตื่นเต้นดีใจกับทักษะอาคมที่ตัวเองฝึก เพราะเมื่อแท่นจารึกนั้นมีพลังอาคมแสดงให้เห็นขึ้นมาแล้ว พลังปราณในร่างของเขาตอนนี้มีพลันมากกว่าที่เคยเพราะในสภาพแวดล้อมนี้เขาสามารถพัฒนาพลังได้ไวกว่าปกติ 2-3 เท่าเลยทีเดียว เยี่ยมไปเลย ขณะที่อยู่ในสภาพอย่างนักโทษนั้น ไอ้ชิงกลับรู้สึกขอบคุณเหลือเกิน ส่วนเถียนเหนิงและคนอื่นๆเองก็ได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าเล็กน้อย พวกเขาได้รับหน้าที่ในการควบคุมทิศทางและความเร็วของเรือ ทั้งหมดนั้นล้วนเป็นอาคมจารึกที่ง่ายดายทั้งสิ้น ด้วยพลังปราณที่ทุกคนพร้อมใจกันส่งเข้าไปจึงทำให้สามารถควบคุมลำเรือขนาดกลางให้เหาะไปในอากาศได้รวดเร็วราวกับสายฟ้า แน่นอนว่าติงห้าวอเองก็ได้ออกแบบไว้แล้ว ทำให้เรือลำนี้ช่วยในการพัฒนายุทธของทุกคนได้ด้วย ซึ่งทุกคนต่างก็ชื่นชอบและยินดีเสียยิ่งกว่าอ้ายชิงเสียอีก ติงห้าวอคิดการทุกอย่างมาอย่างรอบคอบแล้ว เพื่อที่จะให้ทุกคนทำงานให้เขาอย่าซื่อสัตย์ในตอนนี้ อย่างน้อยติงห้าวอก็ต้องมีสิ่งยั่วยวนมาตอบแทนเพื่อให้ทุกคนมีความหวังมากขึ้น หลังจากเตรียมการเล็กน้อยเรือเหาะสีเงินที่ติงห้าวอตั้งชื่อให้ว่าห้าวอเฉินโจวก็ออกเดินทางไปราวกับหงส์งามและจากฐานทัพของเมืองโบราณไปในที่สุด หือนั่นมันอาวุธอาคมบินได้ของไอ้หนุ่มนั่นเหรอ ทำไมเจ้านั่นถึงยังใช้เคล็ดวิชาอาคมอยู่ได้กัน ที่บนเนินเขาไกลออกไปจากฐานทัพราว30 ลี้หนิงหูเซี่ยวที่เฝ้าดูอยู่กำลังตะลึง เขาคิดว่าตัวเองเห็นติงห้าวอลากเรือไปสองลำ เป็นเรือลำเล็กและลำใหญ่จากในบรรดาเรือร้าง ทว่าตอนนี้เขากลับต้องเปลี่ยนความคิดและก็ยิ่งประหลาดใจมากขึ้นไปอีก ด้วยไม่มีใครคาดคิดว่าพรรคพวกของเขาจะไปสร้างศัตรูที่ทั้งมากความสามารถและน่าทึ่งเช่นนี้ให้กับสำนักกระบี่ผ่าสวรรค์ เด็กหนุ่มผู้นี้ไม่เพียงแค่มีพลังที่แข็งแกร่งโดยธรรมชาติ แต่วิธีการในการฝึกพวกเขาก็ยังทำให้พลังของติงห้าวอน่ากลัวขึ้นด้วย นอกจากนี้ความรู้ของเด็กหนุ่มคนนี้ก็ยังล้ำลึก ซึ่งทำให้ที่มาที่ไปของเขากลายเป็นสิ่งที่ลึกลับยิ่งนักขึ้นไปอีก บทที่ 496 กับดักและการสังหารต้น ถ้าจะบอกว่าหนิงหูเซี่ยวไม่รู้สึกเสียใจเลยนั้นก็คงจะเป็นไปไม่ได้ โชคร้ายที่เขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขและทำในสิ่งที่ควรทำได้อีกแล้ว นอกเหนือจากการตะลึงงันจากภาพที่เห็น เจตนาสังหารที่เขามีต่อติงห้าวอก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นไปด้วย ติงห้าวอถือเป็นภัยคุกคามที่ต้องกำจัดให้ได้อย่างเร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นแล้วทั้งสำนักกระบี่ผ่าสวรรค์จะเป็นฝ่ายถูกกำจัดเสียเองในภายหลัง แล้วถ้าเจ้าหนุ่มนั่นไปแล้ว แผนที่นั่นยังอยู่ในเมืองไหมนะ หนิงหูเซี่ยวคิดถึงแผนที่บนแผ่นหินสีน้ำเงินเป็นอย่างแรก ในใจเขายังหวังเล็กๆว่าตัวเองอาจจะพอมีโชคอยู่บ้าง ติงห้าวออาจไม่รู้เกี่ยวกับซากโบราณก็เลยไม่ได้ใส่ใจแผ่นหินนั้นของเขา เรือเหาะสีเงินนั้นกำลังจะหายจากสายตาในไม่ช้า หนิงหูเซี่ยวรู้ว่าเขามีเวลาเหลือไม่มากที่จะเข้าไปในเมืองเพื่อหาแผนที่ และหากแผ่นหินที่ว่าไม่อยู่ที่นั่นแล้ว เขาก็จะต้องออกตามเรือเหาะของติงห้าวอไปอย่างใกล้ชิด และรอโอกาสที่จะไปเอามันกลับคืนมา ถ้าหนิงหูเซี่ยวรอให้เรือเหาะลับหายไปจากฟ้าแล้วค่อยเข้าไปในเมือง เขาอาจไม่พบร่องรอยของติงห้าวอและคนอื่นๆอีกเลยก็ได้ การจะตามหาใครสักคนในอาณาเขตอันกว้างใหญ่ของสมรภูมิปราดนั้นแทบเป็นไปไม่ได้ ไม่ต่างอะไรไปจากการงมเข็มในมหาสมุทรเลยทีเดียว เมื่อคิดได้เช่นนั้นแล้วหนิงหูเซี่ยวก็พลันกลายร่างเป็นไอน้ำในทันทีโดยไม่ลังเล เมื่อเข้าไปในฐานทัพของเมืองโบราณแล้วก็ตรงไปที่โถงหลักของเมืองเป็นอย่างแรก ยังอยู่หรือ เมื่อเห็นแผ่นหินสีน้ำเงินในห้องด้านในแล้วก็รู้สึกดีใจไม่ได้ เขามาที่นี่ด้วยความหวังอันริบหรี่ แต่ติงห้าวอกลับไม่ได้ค้นพบความลับหินก้อนนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าแม้แต่เทพเจ้าแห่งโชคก็ยังเข้าข้างเขา หนิงหูเซี่ยวตรงรี่เข้าไปที่แผ่นหินนั้นและเรียกพลังปราณในร่างทันที เขาตั้งใจทำลายมันและเอาชิ้นส่วนทั้งหมดไป ทว่าในตอนนั้นเอง ประกายแสงสว่างจ้าพลันปรากฏขึ้นทั่วห้อง แรงกดดันมหาศาลที่มองไม่เห็นแผ่กระจายไปทุกทิศทาง กำแพงรอบห้องนั้นเต็มไปด้วยแสงจากจารึกที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ ประตูห้องปิดอย่างแรงจนเกิดเสียงดังสนั่นและปิดกั้นอากาศจากด้านนอกไม่ให้เข้ามาในห้องที่กำลังกลายไปเป็นเหมือนคุกสำหรับการทรมานให้ขาดอากาศหายใจ ข้ารอเจ้ามานานแล้ว เสียงของติงห้าวอดังขึ้น สำหรับหนิงหูเซี่ยวแล้วเสียงนั้นเป็นราวกับสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจ เขาตัวสั่นสะท้านไปด้วยความกลัวจากอันตรายที่จู่ๆก็ปรากฏอย่างไม่มีสัญญาณหนิงหูเซี่ยวมีปฏิกิริยาโต้ตอบทันที เขาออกวิ่งไปที่กำแพงที่ใกล้ที่สุดและพยายามทำลายมันเพื่อหลบหนี โชคร้ายที่กำแพงหินที่แสนบอบบางกลับกลายเป็นกำแพงที่แข็งแกร่งขณะที่จารึกสีทองเปล่งประกายอย่างเต็มที่ หนิงหูเซี่ยวพยายามกระแทกกำแพงที่ไม่มีวันทลายลงได้นั้นจนไหล่ของปวดร้าวและไม่มีความรู้สึกอีกต่อไป ทุกครั้งที่เขาพุ่งเข้าใส่กำแพง ร่างของชายหนุ่มจะกระเด็นกลับมาอย่างรุนแรงเสมอ อาโกะ หนิงหูเซี่ยวส่งเสียงคำรามทันที พลังปราณที่พลุ่งพล่านนั้นทำให้ร่างของหนิงหูเซี่ยวเหมือนถูกห่อหุ้มด้วยเปลวไฟ ปราณกระบี่อันคมกริบพวยพุ่งออกมาเป็นไฟลุกโชนอย่างต่อเนื่อง มันตรงเข้าโจมตีกำแพงราวกับพายุไฟ หนิงหูเซี่ยวกลายร่างไปเป็นกระบี่ที่พุ่งเข้าใส่กำแพงซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับสายฟ้า เขารู้แค่ว่าตอนนี้จะต้องหนีออกไปจากห้องนี้ให้ได้อย่างเร็วที่สุด เพราะในตอนนี้หนิงหูเซี่ยวไม่มีตุ๊กตาตัวแทนที่จะรับเคราะห์แทนเขาเหมือนคราวก่อนแล้ว ในฐานทัพของเมืองโบราณนั้นพลังของเขาถูกจารึกโบราณกดไว้จนลดลงไปมากทีเดียว ตอนนี้หนิงหูเซี่ยวมีพลังไม่ถึงครึ่งหนึ่งจากพลังปกติของเขาเท่านั้น อีกทั้งไพ่ตายที่เขามักใช้การต่อสู้ก็ยังไม่มีผลใดๆกับที่นี่เลยด้วยครั้งก่อนชายหนุ่มก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบในการต่อสู้ไปแล้ว แต่หนิงหูเซี่ยวก็ยังไม่ยอมรับในความพ่ายแพ้ หากเขาได้มีโอกาสอีกสักครั้งก็อาจมีความเป็นไปได้ที่เขาจะเอาชนะติงห้าวอได้ พลังทำลายล้างของติงห้าวอทำให้เขาตะลึงมาแล้วแอละมันยังกลายเป็นราวกับฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนหนิงหูเซี่ยวอีกด้วย แต่ความพยายามในการหลบหนีของเขาในครั้งนี้กลับไม่ประสบความสำเร็จ กำแพงที่ส่องประกายสีทองวิบวับดูจะเป็นอุปสรรคที่ไม่มีวันกำจัดได้ตลอดไป แม้หนิงหูเซี่ยวจะใช้พลังของเขาอย่างเต็มที่แล้วก็ยังไม่สามารถทำลายมันได้ด้วยซ้ำ คนนี้น่ะเหรออัจฉริยะของสำนักกระบี่ผาสวรรค์ที่เจ้าว่า เสียเยโว่ยืนอยู่บนไหล่ของติงห้าวอขณะพูดด้วยความเหยียดหยาม ทำไมเขาดูเหมือนหนูตัวเล็กๆที่ตกใจแมวอย่างนั้นและยังไม่ทันสู้ก็จะหนีแล้วหรือ ติงห้าวอไม่พูดอะไร เขาหยิบเอากระบี่เทวะและดาบพิชิตจันทราออกมาจากแหวนเก็บของ ติงห้าวอตั้งใจจะสู้สักหน่อย เด็กหนุ่มต้องกำจัดหนิงหูเซี่ยวให้เร็วที่สุดและกลับไปที่เรือเพื่อดูแลซีเหมินชียวนซี่ ที่ข้างนอกในสมรภูมิปราดนั้นเต็มไปด้วยอันตรายมากมายและจางฝานก็อยู่ที่นั่นแค่คนเดียว ติงห้าวอจึงงอดห่วงพวกเขาไม่ได้ แผนของเจ้าเป็นความคิดที่ดีทีเดียวนะ เมื่อเห็นว่าไม่สามารถหนีไปไหนได้ หนิงหูเซี่ยวพลันใจเย็นลงและเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ เขาเป็นคนเด็ดเดี่ยวทั้งการพยายามจะหนีโดยทันทีและการตัดสินใจที่จะต่อสู้เมื่อหนีไปไม่ได้นั้น หนิงหูเซี่ยวไม่ได้กังวลในชื่อเสียงของตัวเองเลยแม้แต่น้อย เขาไม่กลัวเลยว่าคนอื่นจะหัวเราะเยาะ ตราบใดที่เขาสามารถถอยหนีหรือก้าวต่อไปข้างหน้าได้ เขาต้องหลุดออกจากกับดักให้ได้ไม่ว่าจะต้องสู้หนักแค่ไหนก็ตาม เจ้าโลภมากเกินไปแล้ว ติงห้าวอตรงเข้าไปหาหนิงหูเซี่ยวทีละก้าวพร้อมกับอาวุธทั้งสองในมือ ใช่แล้ว ถ้าหนิงหูเซี่ยวจำแผนที่นั้นไว้ให้ขึ้นใจ เขาก็ไม่จำเป็นต้องมาติดกับดักอยู่อย่างนี้ แต่ในสถานการณ์นี้นั้นเขาไม่มีทางเลือกอีกแล้ว เขาไม่รู้ว่าอ้ายชิงยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ อีกทั้งไม่รู้เลยว่าอ้ายชิงได้เปิดเผยข้อมูลเรื่องแผนที่ให้กับติงห้าวอเสียแล้ว เขารู้เพียงว่าเขาเกลียดตัวเองนักที่ไม่เอาแผ่นหินนั้นออกไปตั้งแต่แรกเพราะความรีบที่กลัวจะพ่ายแพ้ ดังนั้นแม้หนิงหูเซี่ยวจะรู้ดีว่านี่คือกับดัก แต่ก็จำเป็นจะต้องเอาตัวเข้าไป ไม่อย่างนั้นถ้าเขาเสียโอกาสนี้ไปแล้ว หนิงหูเซี่ยวก็จะกลายเป็นเหมือนตราบาปของสำนักเลยทีเดียว ถ้าอย่างนั้นก็มาสู้กันเถอะ หนิงหูเซี่ยวสูดหายใจเต็มปอดก่อนที่ความคิดหนึ่งจะผุดขึ้นในหัว เกราะสีน้ำทะเลปรากฏขึ้นบนร่างของเขาในทันทีและปกปิดร่างนั้นไว้ราวกับเป็นชั้นน้ำบางๆมีเพียงใบหน้าและมือทั้งสองเท่านั้นที่ยังเปลือยเปล่าอยู่ เกราะนั้นส่องประกายและเคลื่อนไหวตลอดเวลา มันค่อยๆกลายเป็นเกราะป้องกันอย่างดีที่ส่องประกายงดงาม ฟิว ติงห้าวอเป็นฝ่ายเริ่มก่อน คนอย่างหนิงหูเซี่ยวนั้นมักมีสิ่งที่จะใช้เป็นไพ่ตายอย่างอาวุธล้ำค่าอะไรแบบนั้นเสมอ ติงห้าวอคาดการเอาไว้แล้วเขาจึงไม่แปลกใจที่เห็นเกราะนั้นเลยแม้แต่น้อย ดาบพิชิตจันทราวาดแสงสีเงินขึ้นกลางอากาศ ติงห้าวอกวัดแกว่งมันออกไปด้วยเจตจำนงแห่งดาบทันที ติง เกราะสีฟ้าบนแขนของชายหนุ่มขยายออกไปและกลายร่างเป็นกระบี่เล่มยาวสองเล่มที่ยึดติดกับแขนของเขา หนิงหูเซี่ยวกระแทกด้านหลังแขนทำให้เกิดเสียงของโลหะกระทบกันขึ้น ดาบพิชิตจันทราถูกแยกออกจากกระบี่ในชั่วพริบตานั้นเอง ทำให้ชายหนุ่มตัวสั่นอย่างแรงและก้าวถอยไป ในแง่ของพลังกายแล้วต่อให้มีเกราะอาคมอันล้ำค่าเขาก็ยังเทียบกับติงห้าวอไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ส่วนฝ่ายติงห้าวอนั้นทำการก้าวออกไปข้างหน้าทันที และใช้คมดาบผ่าขอบฟ้าในเจ็ดกระบวนสังหาร เพลงกระบี่เร้นลับ หนิงหูเซี่ยวตะโกนดังลั่นกระบี่สีน้ำเงินในมือเขาพุ่งปราดเข้าไปหากระบี่เทวะของติงห้าวอในทันที กระบี่นั้นเปล่งลำแสงออกมาและพุ่งตรงไปยังหว่างคิ้วของติงห้าวอราวกับสายฟ้า เมียว เสียเยว่เหยียดอุ้งเท้าอย่างเกียจคร้านและทำลายแสงกระบี่นั้นราวกับฉีกกระดาษออก เป็นไปได้ยังไง ดวงตาของหนิงหูเซี่ยวร้อนเป็นไฟด้วยความโกรธจนแทบจะปะทุออกมา ในขณะงุนงงอยู่นั้นชายหนุ่มก็พลาดท่าโดนดาบพิชิตจันทราของติงห้าวอฟันเข้าที่บริเวณเอวเสียแล้ว